สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิปเปิดไพ่อ่านดวง ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะสำหรับวันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาราศีดาวศุกร์และก็ดาวจันทร์สถิตที่ราศีตุลได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน คือชาวราศีตุลตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายค่ะ ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วน เลือกไพ่ Gregory Scott Tarot นะคะ มาเปิดให้กับพี่ๆเพื่อนๆชาวตุล วันนี้จะเปิดไพ่แบบ 12 ภพเรือนชะตาเพื่อดูสถานการณ์ต่างๆนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยค่ะ ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2568 ของชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ใบแรกได้ไพ่สามไม้เท้า การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมาถึงคุณแล้วนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวจะออกจากเรือนอริตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนนะคะ ดาวการเงินดาวพระอังคารก็จะ เลิกเป็นนิจเลิกอ่อนแรงนะคะ เข้าสู่เรือนลาภะ คุณจะมีเรื่องราวที่ ทำให้คุณมีความสุขสำราญใจสบายใจนะคะ ได้รับความมั่นคงนะคะ รู้สึกว่าชีวิตกำลังจะดีขึ้นอนาคตกำลังจะดีขึ้นในทุกทิศทาง แล้วก็ไพ่ราชาถือเหรียญมาในเรือนของการเงินนะคะ ดาวพระอังคารดาวการเงินจะออกจากตำแหน่งนี้และเข้าสู่เรือนลาภะได้เกณฑ์ยงยศนะคะอนันต์ไปด้วยศักดิ์ศรีอนันต์ไปด้วยทรัพยากรไหลมาเทมาทำมาค้าขึ้นค้าขายร่ำรวยโอกาสทองมาถึงแล้วเตรียมกอบโกยเตรียมตักตวงนะคะ แล้วก็มีแววว่าจะได้ความรักจะสมหวังในความรักจะคืนดีกับคนรักที่มีปัญหากันอยู่หรือว่าคนรักเก่ามีโอกาสย้อนวนกลับมา คนโสดมีเกณฑ์พบคู่พบคนที่เข้ามาดูแลและเอาใจใส่ ไม่ว่าพูดอะไรจากนี้ไปจะมีคนเชื่อถือนับถือรับฟังนะคะ สื่อสารสิ่งใดผู้คนจะให้เกียรติมากขึ้น อะไรที่เคยถูกมองในแง่ร้ายนะคะ ถูกใส่ร้ายใส่ความใส่ร้ายป้ายสีจะแก้ต่างได้ทั้งหมดเลยนะคะThe Empress นะคะ The Empress พลังงานของความเป็นที่รัก พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ พลังงานของความปัง ความมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ ชาวตุลน่ะจะได้รับลาภผลต่างๆนานาและมีความมั่นคงเกิดขึ้นอย่างมากมาย ถ้าหากเคยมีปัญหาอะไรในครอบครัวก็จะคลี่คลายแล้วเกิดความสมัครสมานสามัคคีนะคะ หรือมีข่าวดีเรื่องการมีบ้านมีรถ ได้ทรัพย์สินได้ที่ดินอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ ทีนี้ในเรือนที่ 5 ได้ไพ่5ถ้วย จริงๆแล้วดาวประจำเรือนที่ 5 ของคุณคือดาวพระราหู แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี มันจะต้องออกมาในแนวทางทิศทางที่ดี เพียงแต่ว่าในทิศทางที่ดีนี้น่าจะแปลว่าอะไรที่เคยเสียไปจะได้กลับคืน อย่างเช่น ถ้าเคยทำงานอะไรแล้วไม่ได้รับผลตอบแทน ผลตอบแทนนี้จะมาถึงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เคยลงทุนอะไรไปแล้วขาดทุน ผลกำไรจะเริ่มมาหลังจากนี้เป็นต้นไป จะเริ่มมีผลกำไรนะคะ ใครที่ยืมเงินไปแล้ว เหมือนกับคุณคิดว่าคุณคงไม่ได้คืนแล้วแหละ ก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะเอามาคืน เหมือนได้สิ่งที่สูญเสียไปกลับคืนมาบางท่าน หมายถึงความรักที่เคยทะเลาะเบาะแว้งจนคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรในช่วงที่ผ่านมาในช่วง ในปีที่ผ่านอาจจะย้อนวนกลับมาได้ หรือว่าคนโสดก็จะพบกับคนที่ ใช่ แต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะ ผ่าน Toxic Relationship มาอย่างนี้นะคะ ก็ตามพลังงานของไพ่ออกมาอย่างนี้ แสดงว่าคุณจะได้รับอะไรที่เคยผ่านความเสียหายมา หรือว่าสิ่งที่คุณเคยเสียไปได้วนกลับอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าหากใครที่ไม่ได้มีปัญหาก็จะได้เป็นเรื่องอื่นเข้ามาเป็นโชคเป็นลาภแน่นอนนะคะ เรือนที่ 6 ได้ไพ่อัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบไม่ใช่ไพ่ร้ายแต่เป็นไพ่ของการมุทะลุหรือว่ามั่นใจแน่วแน่มุ่งมั่นไม่ยอมท้อถอยนะคะ พระเสาร์เข้าสู่เรือนที่ 6 ได้คุณูปการนะคะ ได้โชคใหญ่นะคะ ได้โชคใหญ่ ให้สำราญใจเลยแหละ คุณจะมีโชคลาภเข้ามา คุณจะมีความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์เข้ามาอย่างแน่นอน แต่คุณอาจจะถูกอิจฉาริษยาหรือว่า คุณอาจจะต้อง ยืนหยัดสักหน่อยในขอบเขตของตัวเองนะคะ เพราะว่าเส้นทางของลาภผลนี้อาจจะมีคนคอยขัดขวาง แล้วคุณก็จะต้องพิสูจน์ตัวเอง หรือคุณก็จะต้องแบบ เจอกับคนที่ไม่ประสงค์ดี หรือว่ามีบ้างนะคะ คนที่ชื่นชม คนที่ส่งเสริมมีมากกว่า แต่คนที่ มองคุณในแง่ร้ายอาจจะเสียงดัง แต่ สิ่งที่คุณทำมาอย่างเต็มที่นั้นจะกลบเสียงที่คอยแบบ บ่นว่า หรือว่าคอยแบบ discredit อะไรคุณน่ะนะคะ <laughs> มีอยู่นะคะ คนที่ยังคงแบบมองคุณในแง่ร้าย หรือว่าอาจจะล้ำเส้นคุณ หรือพยายามที่จะดึงคุณให้กลับไปอยู่ในโหมดของการยอมหงอ แล้วต้องตกลงตามที่เขาเหล่านั้นอยากให้เป็น ซึ่งอาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคู่แข่งทางการค้า คู่แข่งในการทำงานก็ได้ค่ะ แต่เสียงของคนเหล่านี้ที่พยายามจะดังที่สุดน่ะ ยังไงยังไงความสำเร็จของคุณก็จะกลบเสียงหรือแสงของคนเหล่านี้นะคะ เรือนที่ 7 เรือนของคู่ครองคนรักนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับความรักที่ทุ่มเทพยายาม และเข้ากันได้อย่างมีชีวิตชีวานะคะ คุณจะเจอคนที่ทุ่มเทและตั้งใจรักคุณนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีแบบ ความสัมพันธ์นะคะ ความเสน่หา แล้วก็ รู้สึกสดชื่นมากๆเลยในการสื่อสารกันในครั้งนี้นะคะ เรือนที่ 8 ได้ไพ่2ดาบค่ะ ไพ่ร้ายออกมาในเรือนร้ายก็จะกลายเป็นด้านดีนะคะ คุณจะสามารถแก้ไข แก้ตัว แก้ต่างให้กับตัวเองได้หมด ถ้าใครเคยแบบหลับหูหลับตาที่จะมองคุณในแง่ร้าย หรือว่าอคติต่อคุณ คุณจะแก้ต่างอคติได้ทุกๆสิ่ง ทีนี้2ดาบแปลว่าการตัดสินใจด้วยนะคะ 2ดาบ เป็นสัญลักษณ์ของการตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณ อาจจะมีเหตุให้คุณได้ตัดสินใจเลือก นะคะ เลือก เช่นเลือกงาน ใครที่หางานอยู่ตกงาน พองานเข้ามาก็จะเข้ามาแบบหลายงานพร้อมกันนะคะ ใครที่โสดอยู่นะคะ จะมีคนรักสักทีแล้วจากนี้ แต่พอจะมีคนรักก็มีเข้ามาให้เลือกอ่ะ <laughs> จะไม่ได้มีมาแบบทีเดียวอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องโอกาส เรื่องของการสร้างสรรค์อะไรก็ตามแต่คุณจะมีทางเข้ามาให้คุณได้แบบ อ้าว ต้องตัดสินใจเลือกอ่ะนะคะ แล้วก็มีไพ่ Judgment ค่ะ พ้นทุกข์พ้นโศก พ้นเคราะห์ใหญ่นะคะ The Sun ใช่เลยแหละนะคะ ดาวจะไปกองรวมกันในเรือนสุภะเยอะเลย พระพฤหัสบดีก่อน แล้วก็พระพุธเข้าไปเป็นเกษตราธิบดี พระอาทิตย์เข้าไปเป็นโชคใหญ่ในชนะสา จะมีความรุ่งเรือง ความก้าวหน้าถูกโปรโมทในการงานนะคะ ทำอะไรก็เข้าตากรรมการไปซะทุกอย่าง แข่งขันอะไรในช่วงนี้ก็จะได้รับชัยชนะ จะได้รับผลลัพธ์อันดีงาม จะได้ผลลัพธ์อันประเสริฐนะคะ เท่าเข้าตาผู้อื่นนะน้อยนักที่จะอคติต่อคุณ เพียงแค่ว่าคนที่อคตินั้นอยากจะแสดงออกอะไรเยอะนะคะ การงานรุ่งโรจน์ใครที่หางานใหม่อยู่จะได้งานที่คุณภาพชีวิตดีขึ้นทุกทิศทาง ก็คือระดับชีวิตเปลี่ยน มาตรฐานการใช้ชีวิตดีขึ้นในทุกทิศทางนะคะ Temperance ในเรือนที่ 11 ลาภผลมานะคะ ลาภผลมาแน่นอน ชีวิตของคุณจะร่มเย็นเป็นสุขขึ้นนะคะ และ มีเกณฑ์ที่ตัวคุณเหมือนกับจะผ่านเรื่องราวในชีวิต จนรับรู้ว่า ตัวเองมีความสุขได้จากอะไรอย่างแท้จริง อะไรที่เป็นเรื่องตามกระแส อะไรที่เป็นเรื่องที่จะทำให้ตนมีความสุข อะไรเป็นเรื่องที่จะต้องทำเพื่อได้รับการยอมรับจากสังคม อะไรคือเรื่องที่ตัวเองต้องการอย่างแท้จริง ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไปในแบบที่ผู้อื่นเขาเป็นก็มีความสุข คุณจะเข้าสู่เส้นทางเหล่านี้ด้วย นอกเหนือจากการได้ลาภผลไหลมาเทมานะคะ แล้วก็เรือนที่ 12 ได้ไพ่2ไม้เท้า เรือนที่ 12 เรือนที่ 8 ที่เป็นทุสถานภพหรือว่า ภพเรือนที่จะถูกท้าทายนะคะ มีไพ่2ไม้เท้าเข้ามา แน่นอนว่าคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของความก้าวหน้า ความสำเร็จ ความโดดเด่น และความโด่งดัง แล้วคุณจะมีทางเลือกมา2ทางว่าคุณจะไปในทิศทางของ พุ่งทะยานไปเลยในสังคมโอ่อ่าใหญ่โตโดดเด่น แต่ เอ๊ะกัลยาณมิตรเหล่านี้ใช่กัลยาณมิตรหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแก๊งที่นำพาไปสู่ความเสื่อม ดูยึดติดในสังคมลาภยศอะไรแบบนี้นะคะ หรืออ้าวถ้าเกิดว่าพัฒนาไปอีกด้านหนึ่งก็โดดเด่นได้เหมือนกัน ก็รุ่งเรืองได้เหมือนกัน แต่อาจจะ drop ลงหน่อยในตรงที่ว่าอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหฟูฟ่องเป็นยองใยอาจจะไม่ใช่ การทำอะไรให้โดนใจทุกคนในสังคม แต่ทำด้วยความรอบคอบ และก็เป็นบุคคลที่จะได้คัดกรองกัลยาณมิตรโดยตรงเลยว่าเนี่ยแหละคือการ ถ้าหากคุณเลือกที่จะทำงานนี้ให้สำเร็จทำงานตามความฝันให้สำเร็จหรือทำงานใหญ่ที่ได้รับโอกาสมา ถ้าคุณเลือกที่จะมีขอบเขตบ้าง ไม่ประนีประนอมในสิ่งที่ไม่ควรประนีประนอมบ้าง แล้วคุณจะได้คัดกรองคนที่คุณไม่ยอม แล้วเขาไม่คิดว่าคุณจะมีผลประโยชน์อะไรนะออกไป เนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องเลือกนะคะ เนี่ยลึกซึ้งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เด็กถือดาบคุณจะมีโอกาสเข้ามามากมายนะคะ และเป็นโอกาสในการพลิกชีวิตเลย และ The Tower นี่เป็นสัญลักษณ์ของการที่ คุณจะต้องใช้ทักษะและความสามารถในเรื่องของสัญชาตญาณให้ดีๆ หรือว่าเซนส์ของตัวเองต้องแข็งแกร่งมากว่า เรื่องนี้นะจะพาไปรุ่งได้ด้วย แต่จะรุ่งแบบยั่งยืนหรือจะรุ่งแบบ ร่วงหล่น คุณจะได้เลือกระหว่าง7เหรียญการเติบโตและความรุ่งเรืองแบบระยะยาวแบบมั่นคงถาวรแบบละเอียดในเรื่องของการเลือกคบคน เลือกแสดงออก เลือกสร้างสรรค์ หรือจะพุ่งทะยานแล้วก็ เป็นภาวะเสี่ยงต่อไปกับการที่มีสังคมอะไรแบบนั้นนะคะลึกซึ้งนะคะ แต่ว่านี่แหละคือเส้นทางที่ใช่แล้ว นี่แหละคือเส้นทางของความเจริญแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีตุลดีเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างสรรค์ เป็นช่วงเวลาแห่งการมีคุณค่า เป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นนะคะ แล้วจะพัฒนาไปสู่การครองคู่ครองรักในทิศทางที่มั่นคงถาวรและเติบโตร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ ไปได้เลยมีเกณฑ์ที่จะพบรักพบคู่หรือว่าคนรักกลับมาประนีประนอมกันแล้วนะคะ หรือว่า ผู้ที่มีปัญหา ไม่ลงตัวสักทีไม่ชัดเจนสักทีก็จะมีความชัดเจนแล้วนะคะ เหมือนหลุดพ้น จากเคราะห์ <laughs> เข้าสู่ เรื่องราวนะคะ แห่งความโชคดี เติบโตเฟื่องฟูเจริญรุ่งเรืองและเลือกอย่างมั่นคงนะคะ ถ้าเกิดรอคอย ความสัมพันธ์ ที่ยังไม่ได้ชัดเจนแล้วก็พยุงมาเสมอถึงเวลาแล้วแหละนะคะ ที่ความสัมพันธ์จะ ผูกมัดมั่นคงค่ะ เรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2568 ของชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างคะ อ๋อต่อตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะ สร้างบุญค่ะ คุณอาจจะมีทางเลือกเข้ามามากเลย ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกเกี่ยวกับการงาน นะคะ การแบบเข้าสังคม การเลือกคบคน การหารายได้ แต่ว่า มันจะมีจุดที่ว่าถ้าหากว่าคุณ ยอมมากเกินไป บางเรื่องก็อาจจะเป็นผล ในทางลบในอนาคต คุณจะต้องดูให้ดีๆว่า บางคนถ้าเกิดว่าละมุนละม่อมคุณไม่อยากปะทะคุณหรือคุณไม่อยากปฏิเสธ สุดท้ายแล้วมันก็ยังจะวนเกิดปัญหาขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นภาระอะไรหนักอึ้งที่คุณเคยแบกมา แล้วคุณถึงเวลาที่คุณจะปฏิเสธที่จะต้องให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างนั้นนะคะ ไพ่ออกมาบอกเลยว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะเด็ดขาด แล้วก็ ใครมาไม้ไหนก็ โยนไม้นั้นคืนให้ ไม่ใช่ว่าใครโยนแบบมีดดาบมาแล้วจะบังคับเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือว่าเรียกร้องหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรบงการให้ได้ดั่งใจอาจจะใช้ไม้อ่อนมาบงการก็ได้นะคะคุณก็จะเรียนรู้วิธีการปฏิเสธ โดยที่ใช้ไม้นั้นกลับไปเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้ไปวัดทำบุญนะคะช่วงนี้ไปวัดทำบุญก็ดีนะคะหรือว่าอาจจะบริจาคทานก็ได้ค่ะให้ผู้ยากไร้นะคะแล้วจะได้ดีมากเลยเพราะว่าดาวไปกองกันอยู่ในเรือนสุภะ นี่แหละคือไพ่ที่ออกมาว่าคุณนั้นน่ะจะแบบเหมือนรู้นะว่าแท้ที่จริงแล้วชีวิตของตัวเองต้องการอะไรนะคะแล้วก็ปกปักรักษาไม่ว่าจะเจออุ๊ยลาภผลใหญ่โตไม่ว่าคุณจะเจอกับอริ นะคะอริหรือว่าคู่ศัตรูนะคะคนที่พยายามที่จะใส่ใครใส่ความหรือพยายามที่จะเบียดเบียนคุณแค่ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยนะคะได้ทุกทิศทางเลยนะคะแล้วก็เฝ้าสมบัติค่ะลาภผลมาแล้วอนาคตสดใสมากเลยจากนี้ชาวลัคนาราศีตุลคือมองเห็นอนาคตที่สดใส ลาภผลใหญ่โตมาเต็มเตรียมรับทรัพย์รับโชคนะคะอุ๊ยยินยอม ยินยอมนี้น่าจะแปลว่าถ้าหากใครที่เคยได้เปรียบอะไรบางอย่างจากคุณ เนี่ยเป็นฟืนเป็นไฟแล้วก็ตาต่อตาฟันต่อฟันมาแล้วก็ยินยอมมานะคะ ใครที่เคยเอาเปรียบคุณไม่ว่าจะความสัมพันธ์แบบใดก็ตามแต่ เมื่อถึงเวลาที่คุณไม่ยอมเมื่อถึงเวลาที่คุณไม่ประนีประนอมเมื่อถึงเวลาที่คุณรู้ว่าตัวเองควรที่จะได้รับความสบายใจหรือว่าควรที่จะได้รับความเคารพพื้นที่ของตัวเองเหมือนกันได้รับความเคารพความต้องการของคุณเหมือนกันผู้อื่นยังไงก็ต้องยอมเพราะรู้ว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายยอมเสีย ยอมให้คุณได้รับสิ่งที่ได้ดั่งหวัง ดีกว่าเสียเส้นทางที่จะได้เดินร่วมกันกับคุณดีกว่าเสียความไว้วางใจจากคุณดีกว่าเสียการเป็นมิตรสหายกับคุณแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะความสัมพันธ์ไหนก็ตามแต่นะคะหรือว่าถ้าหากมีความรักอยู่อุ๊ยขออภัยค่ะตบไพ่เสียงดัง ถ้าหากมีความรักอยู่แล้วแต่ก่อนมีแต่ปัญหาในเรื่องราวของความรักนะคะและคุณก็เป็นฝ่ายแบบ คุณเป็นฝ่ายเสียสละให้เสมอ และคนรักไม่เคยเสียสละอะไรให้เลยทีนี้แหละคุณอาจจะ มีเหตุปัญหากันมานานแต่ว่าถึงเวลานี้ที่คนรัก จะยอมถอยให้คุณและคุณก็ถอยให้คนรักและประนีประนอมกันเติบโตไปด้วยกันปรับปรุงไปด้วยกันนะคะแอบมองคุณจะมีเสน่ห์ในตัวเองมากๆเลยนะคะถ้าหากคุณเป็นคนโสดจะมีคนชอบคุณจะมีคนรักคุณจะมีคนเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนและบางทีก็อาจจะไม่ได้มาทางเดียวด้วยนะคะคุณจะมีตัวเลือกด้วยนะคะอุ๊ยหล่อเลือกได้เนาะหล่อเลือกได้ สวยเลือกได้นะคะ นี่คือพลังงานนี้เลยนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณจะผ่อนคลายลงเยอะเลยนะคะ ไปในที่แห่งใดผู้คนก็ต้อนรับขับสู้ มีสิทธิ์โดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ แล้วไปในที่แห่งใดผู้คนก็ต้อนรับนะคะ ผู้คนก็ส่งเสริมนะคะ จะทำมาค้าขึ้นนะคะ ค้าขายอะไรก็จะเป็นที่นิยมชมชอบมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ดาวไปกองกันอยู่ในเรือนสุภาพที่แปลว่าการท่องเที่ยวหรืออนาคตที่สดใส บางท่านก็ได้เที่ยวจริงๆนะคะ หรือบางท่านเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรืออาจจะอบรมสัมมนานะคะ กับเรื่องของการงานก็ได้ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นชีวิตของคุณกำลังจะได้ดี แต่ว่าการที่จะมีชีวิตที่ได้ดีอ่ะ คุณก็จะมี บุคคลที่ต้องคัดกรอง แล้วคุณจะคัดกรองยังไง นี่แหละคือการที่ต้องใช้สัญชาตญาณ ใช้เซนส์เต็มๆเลยนะคะ นี่คือเรื่องราวนะคะของชาว ลัคนาราศีตุลค่ะ เราจะไปดูคำแนะนำจากจักรวาลกันนะคะ รวยขึ้น มาตรฐานชีวิตดีขึ้นนะคะ ความเป็นอยู่ดีขึ้น well being มีเสน่ห์ในตัวเองและเลือกได้นะคะ มีสิทธิ์เลือกนะคะ เรามาดูคำแนะนำจากจักรวาลกันนะคะ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 นี้บ้างคะ ถ้าย้อนกลับไปทางเดิมผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบเดิม ก็คือถ้าคุณ ปฏิบัติ ต่อตัวเองหรือยอมให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อตัวคุณแบบที่แล้วแล้วมา ผลลัพธ์มันก็จะเป็นแบบเดิม เพราะฉะนั้นบางเรื่องคุณก็ต้องรู้จักขอบเขตหรือว่า ไม่ให้ใครล้ำเส้นคุณ เรียนรู้ที่จะ สะท้อนสิ่งที่ผู้อื่นปฏิบัติต่อคุณในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ สะท้อนให้พวกเขาได้รู้ พวกเขาจะได้เรียนรู้วิธีการเอาใจใส่คุณและเคารพตัวตนของคุณนะคะ จงเผชิญหน้ากับความกลัวอย่ามัวลังเลใจอยู่เลย บางท่านไม่กล้าที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ชีวิตของตัวเอง แล้วก็ค้างคา ไม่กล้าปฏิเสธ ยังคงประนีประนอมกับเรื่องที่ตัวเองทุกข์ใจ ยังคงประนีประนอมกับเรื่องที่ตัวเองถูกเอาเปรียบ และกลัวว่าจะไม่สามารถรักษา ความรู้สึกดีๆที่ผู้อื่นนั้นน่ะมี แท้ที่จริงแล้วถ้าคุณยังถูกเอาเปรียบอยู่ ไม่มีใครรู้สึกดีๆกับคุณตั้งแต่แรก คุณไม่ได้เสียอะไรไปเลยนะคะ ไม่มีใคร ที่คุณได้อะไรอยู่แล้วตั้งแต่แรกน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นจงเผชิญหน้าและกล้าที่จะเป็นตัวเอง ถ้าเหนื่อยก็พัก และอย่าทรมานตัวเองขนาดนั้น ถ้าคุณแบกอะไรไว้แล้วมันหนักมันเหนื่อย โอ้ ไพ่ออกมาในทางเดียวกันหมดเลยว่า ถึงเวลาเลิกทรมานตัวเอง เงินจะมาหานี่ร่ำรวยแน่แท้ ทางที่ไม่มีใครไปไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากว่าคุณนั้น จะทำอะไรบางอย่างที่ผู้อื่นบอกว่าทำแบบนี้ไม่โอเคทำแบบนี้ไม่ดีไม่มีใครเขาทำกันมาพูดแบบนี้ได้ยังไงมาว่าคนอื่นอย่างนี้ได้ยังไงมาว่าผู้อื่นอย่างนี้ได้ยังไงไม่มีใครเขาพูดเลยไม่มีใครเขาจะมานั่งชี้บอกว่าผู้อื่น แบบอย่างนั้นอย่างนี้ต้องยอมถ้าเป็นคนใจดีก็ต้องยอมถ้าเป็นคนดีก็ต้องยอมเสียสละให้สิจะมาเห็นแก่ตัวได้ยังไง มีอะไรก็ต้องเอื้ออาทรคนอื่นก็ต้องอดทนให้ได้สิไม่มีใครเขาทำอย่างนี้หรอกที่จะมานั่งระบุบอกว่าตัวเองยังไงยังไงแล้วผู้อื่นต้องเคารพไม่มีใครเขาทำ ไม่มีใครเขาทำเพราะว่าเขาก็จะวนอยู่อย่างนั้นชั่วกาลนานเทิน ชั่วนาตาปีที่จะ วนลงสู่จุดโศกโศกโศกาอะไรอยู่อย่างนั้นคุณจะต้องลุกขึ้นมาไม่มีใครทำไม่ได้แปลว่าไม่ควรที่จะทำ นะคะคุณแค่ต้องรู้หลักสมดุลสร้างบุญสร้างกุศลว่าผู้ใดควรบูชาผู้ใดควรกตัญญูรู้คุณให้ถูกที่ถูกทางให้รู้จักประมาณ ให้รู้จักไม่มากเกินไม่น้อยไป แล้วจะดีทุกอย่างต้องมีประมาณจึงเป็นบุญเป็นกุศลนะคะเงินจะมาเงินจะมายังไงคุณก็จะรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม <laughs> ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามคุณจะรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วเรียนรู้ที่จะ ไม่ทรมานตัวเองนะคะลาภผลมาแล้วดูหีบสมบัตินะคะเงินทองไหลมาเทมาค่ะนี่คือเรื่องราวของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมิถุนายน 2568 นี้นะคะ นี่แหละคือคุณนะคะคือวาสนาที่โลกนี้จะสดใสขึ้นมากมายนะคะโลกนี้มองเห็นอนาคตอย่างแน่นอนคุณจะมีความสุขขึ้นนะคะแบบแตกต่างจากช่วงที่ผ่านมาแบบฟ้ากับเหวเลยนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลทุกท่าน มีความสุขในชีวิตมีความสุขในความรักความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะสมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะมั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืนสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบานสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะนอนหลับฝันดีมีตังใช้เบิกบานและแจ่มใสมีความรักอยู่เต็มหัวใจรู้ว่าตัวเองเป็นที่รักความรักปกป้องคุ้มครองนะคะขอบพระคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไปแล้วนะคะ